สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำทองม้วนกรอบเค็ม สูตรนี้แป้งหอมอร่อยแล้วก็กรอบมากๆเลยค่ะ กรอบยังไงไปดูกันเลยค่ะ
กรอบมาก สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ วันนี้คลิปแรกของปี หกสี่ เมนูที่แม่ซีจะทำก็คือทองม้วนกรอบเค็มนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ตัวแรกเลยก็คือหัวกะทินะคะ ตามมาด้วยแป้งค่ะ วันนี้เราจะใช้แป้งด้วยกันทั้งหมด สาม ชนิดนะคะ ก็คือแป้งมัน แป้งข้าวเจ้า แล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ตามมาด้วยน้ำตาลมะพร้าวอย่างดี ไข่ไก่เบอร์สอง สองฟองนะคะ ใบผักชีค่ะ เด็ดเอาแต่ใบไม่เอาก้านนะคะ กุ้งฝอย พริกไทยป่น รากผักชี น้ำตาลทรายขาว งาดำ ไม่จำเป็นต้องคั่วก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายเกลือป่นค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้โขลกรากผักชีแล้วก็พริกไทยป่นเข้าด้วยกันจนละเอียดค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็มาร่อนแป้งสามชนิดเข้าด้วยกันค่ะ แป้งมันนะคะ แป้งสาลี แล้วก็แป้งข้าวเจ้าค่ะ ใส่น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือป่นนะคะ คนให้เข้ากันนิดนึงก่อนค่ะ ใส่ไข่ไก่ลงไปในหลุมที่เราทำไว้นะคะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ จากนั้นก็เทน้ำกะทิลงไปนิดหน่อยอย่าเพิ่งเทหมดนะคะ เราจะนวดแป้งก่อนค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็นวดให้เข้ากันนะคะ เนี่ยนะคะ พอเรานวดมาสักพักหนึ่งจนกระทั่งแป้งเนียนดีแล้วก็น้ำตาลละลายดีนะคะ เราจะทยอยใส่กะทิที่เหลือทีละนิดจนหมดค่ะ เพื่อละลายแป้งนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ เราจะทำการกรองหนึ่งรอบค่ะ เมื่อเราได้แป้งเนื้อเนียนแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปก็คือให้ใส่เครื่องที่โขลกเอาไว้ค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะ เราจะทำการพักแป้งตัวนี้ไว้ที่อุณหภูมิห้องประมาณครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อให้แป้งอิ่มน้ำค่ะ เวลาทำขนมเสร็จแล้ว เนื้อขนมจะได้ไม่กระด้างไม่สากลิ้นนะคะ ตอนนี้เราก็พักแป้งมาครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ลักษณะของแป้งก็จะมีความข้นขึ้นค่ะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่งาดำค่ะ ประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยใบผักชีค่ะ ปริมาณตามชอบได้เลยนะคะชอบน้อยใส่น้อยค่ะ อยากได้หอมๆก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ส่วนกุ้งฝอยนะคะ แม่ซีจะยังไม่ผสมแป้งตอนนี้นะคะ เนื่องจากว่าถ้าเราผสมทิ้งไว้นานๆเนี่ย แป้งก็จะกลายเป็นสีส้มค่ะ เพราะอย่างที่รู้ๆกันค่ะ กุ้งฝอยตัวนี้จะผสมสีนะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดใครหากุ้งฝอยที่ไม่ผสมสีได้เนี่ย ให้ใช้ตัวนั้นเลยนะ แม่ซีหาไม่ได้ก็เลยต้องใช้แบบนี้ค่ะ แม่ซีจะใช้วิธีนี้ค่ะ ตักแบ่งแป้งออกมานะคะ ทีละนิดก่อนค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ตักกุ้งฝอยลงไปสักประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ ไม่ต้องเยอะมากค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ เรียบร้อยนะคะ ไปลงมือทำทองม้วนกันเลยค่ะ ก่อนจะทำทองม้วนก็เตรียมไว้ให้พร้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแป้งที่เราผสมไว้ น้ำมันพืชแล้วก็แปรงสำหรับทาพิมพ์ค่ะ ไม้สำหรับม้วนทองม้วนวันนี้แม่ซีใช้เป็นไม้ไผ่นะคะ ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้อุปกรณ์ในครัวเรือนได้เลย อย่างเช่น ด้ามตะหลิว แต่ว่าต้องเป็นไม้หรือว่าเป็นเหล็กเท่านั้นนะคะ ห้ามใช้พลาสติกค่ะ เพราะว่าทองม้วนเนี่ยมันจะร้อนมาก อาจจะทำให้พลาสติกละลายได้นะคะ แล้วก็ถุงมือผ้า ถุงมืออะไรก็ได้ที่สามารถกันความร้อนได้ค่ะเตา วันนี้แม่ซีใช้เป็นเตาแก๊สปิกนิก เพื่อนๆสามารถใช้เป็นเตาถ่านก็ได้นะคะ แล้วก็พิมพ์ค่ะ ลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นพิมพ์เหล็กหล่อขนาด หกจุดห้า นิ้วค่ะ แม่ซีสั่งมาจาก Shopee ราคารวมส่งแล้ว สามร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทค่ะ เปิดแก๊สนะคะ ใช้ไฟกลางๆค่ะ หรือว่าไฟกลางค่อนอ่อนก็ได้นะคะ พอพิมพ์ร้อนนะคะ เราก็หยอดแป้งได้เลยค่ะ ต้องคนแป้งก่อนหยอดทุกครั้งนะคะ แล้วก็ตักแป้งสักประมาณหนึ่งช้อนค่ะ นี่นะคะ หยอดลงไปตรงกลางได้เลย จากนั้นก็ปิดค่ะ พยายามบีบให้แน่นๆนะคะ จะทำให้ขนมบางแล้วก็ผิวเนี่ยเป็นมันลื่นเรียบนะคะ รอประมาณหนึ่งนาทีค่ะ พอครบหนึ่งนาทีก็เปิดค่ะ จากนั้นก็พับขอบด้านข้างนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย แบบนี้ แล้วก็ปิด กลับด้านค่ะ รออีกหนึ่งนาทีนะคะ พอครบหนึ่งนาทีนะคะ เปิดได้เลย ให้สีเหลืองทองแบบนี้เลยนะคะ กำลังดีค่ะ จากนั้นก็ม้วน แม่ซีจะม้วนบนเตาเลยนะคะ จะม้วนได้ง่ายค่ะ รอให้เขาอยู่ทรงสักครู่นะคะ อ่ะ ได้แล้วนะคะ พักไว้บนตะแกรงให้เขาเย็นตัวลงนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมไปเรื่อยๆค่ะ ทาน้ำมันนะคะ แต่น้ำมันเนี่ยไม่จำเป็นต้องทาทุกครั้งที่ทำก็ได้นะคะ ถ้าขนมเริ่มติดแล้วค่อยทาค่ะ ตอนนี้ทองม้วนกรอบเค็มของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สูตรนี้สามารถทำได้ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ชิ้นเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะคะ ดูความกรอบนะคะ กรอบมาก ตัวแป้งมีความกรอบมากๆนะคะ แล้วก็หอมมากเลยค่ะ หอมทั้งรากผักชี พริกไทย ใบผักชี แล้วก็งาดำที่เราใส่ลงไปนะคะ ส่วนรสชาติจะหวานไม่มากนะคะ จะออกไปทางเค็ม แต่ไม่ได้เค็มจัดนะคะ เค็มแบบอร่อยค่ะ เวลาทานนะคะ เป็นรสชาติที่ลงตัวอร่อยมากๆเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ รับรองว่าจะติดใจค่ะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ